ซองอังเปาครับผมวันนี้ สามสิบห้า บาท ใครที่ต้องการจะเข้าร่วมนะครับในกลุ่มงานออนไลน์สามารถที่จะกดเข้าร่วมใต้คลิปนี้ได้ ซองอังเปาครับผมวันนี้ สามสิบห้า บาทต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะครับเดี๋ยวช่วงตรุษจีนวันจริงๆเนี่ยผมจะมีรางวัลใหญ่ภายในช่องด้วยดังนั้นนะครับใครที่ทราบข่าวแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับสมาชิกที่จะได้นั้นนะครับจะเป็นสมาชิกของช่อง KabTang เท่านั้นสำหรับกติกานะครับหรือเวลาในการแจกซองอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับวันนี้ก็คือเวลาเที่ยงตรงนะครับเที่ยงตรงหรือ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับของวันที่วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับเดี๋ยวผมจะแจกตอน สิบสอง นาฬิกาอย่างไรนะครับสมาชิกที่ต้องการรับซองอั่งเปาง่ายๆแบบนี้นะครับกดลิงก์ด้านล่างนะครับใต้คลิปวิดีโอแล้วเข้าร่วมกลุ่มเพื่อที่จะรับซอง TrueMoney Wallet ได้เลยนะสำหรับสมาชิกที่ต้องการร่วมกิจกรรมรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet ทุกวันนะครับสามารถติดตามได้ใน Telegram ใครที่ยังไม่มีโปรแกรม Telegram สามารถดาวน์โหลดที่ App Store และ Play Store ได้นะครับพิมพ์ว่า Telegram แล้วทำการติดตั้งได้เลยครับ เมื่อเราทำการติดตั้ง Telegram แล้วนะครับกดสแกนเพื่อที่จะหากลุ่มการทำเงินและรับโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับกดคำว่า add แล้วก็ K ตัวใหญ่ A B นะครับ add เก็บ True นะครับมีสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกจะเป็น add เก็บ True นะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเก็บโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับและอีกกลุ่มหนึ่ง แอดเก็บตังค์นะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เอาไว้แลกเปลี่ยนข่าวสารนะครับแล้วก็แบ่งปันงานที่จะสร้างรายได้สร้างเงินออนไลน์ครับ อย่างไรก็ตามนะครับหากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอในครั้งถัดไปใน อี พี นี้นะครับจะต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปวันนี้สวัสดีครับ